คนที่พี่ต้นมาขอก้อยคืนดีแล้วอามก็มาบอกรักก้อยเหมือนกัน ตั้งแต่วันนั้น ก้อยถามตัวเองมาตลอด ว่าก้อยจะเลือกใคร ระหว่างคนที่มาบอกรักก้อยให้ตัวเองสมหวัง กับคนที่บอกรักก้อย โดยที่ไม่ได้แคร์ว่าก้อยจะตอบหรือเปล่า
เฮ้ย ใครเล่นอะไรวะเนี่ย
ฉันเอง นายจะคุยกับฉันได้หรือยัง
ฉันรีบก้อยเอากุญแจมานี่
ไม่ให้
ก้อย
ไม่ให้
เอามาเอามาก้อย
ไม่ให้ไม่ให้
ก้อย
ไอ้บอกว่าไม่ให้นายต้องคุยกับฉันก่อนนายต้องคุยกับฉันก่อนโอ๊ยหยุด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 
ฉันรีบไป ก้อย ก้อย
นายต้องคุยกับฉันก่อนไม่งั้นฉันจะคืนกุญแจจริงด้วย
เธอไม่เกินจริงหรอก้อย
โอ๊ยนายเป็นอะไรของนายเนี่ยอามนี่นายหลบหน้าฉันมาสองอาทิตย์แล้วนะ
ไว้คุยวันหลังก้อยฉันรีบ
ไม่เอาต้องคุยวันนี้ นายก็พูดอย่างนี้ทุกทีอะ พอฉันเลิกงานแล้วรีบกลับบ้านมาจะมาคุยกับนายนายก็ปิดไฟนอนตั้งแต่สองทุ่ม พอฉันโทรไปนายก็ไม่รับสายไม่รู้แหละยังไงวันนี้ฉันต้องคุยกับนายให้รู้เรื่อง
เธอแหละที่พูดไม่รู้เรื่องก้อยถ้าฉันไม่ส่งงานไม่ทันฉันจะทำยังไงเอามานี่
ไม่เอา
เอาของฉันมานี่ก้อย
ไม่เอาไม่ให้ไม่
เอามา
นี่ นายเป็นอะไรของนายเนี่ยอาม นี่นายไม่เจอฉันมันเป็นอาทิตย์แล้วพอมาเจอกันนายก็ทำเหมือนเราไม่ใช่เพื่อนกันอะนายคิดอะไรของนายอยู่
จะให้ฉันคิดอะไรอะก้อย เธอขอระยะห่างจากฉัน แล้วต้นก็กลับมาหาเธอ แถมมันโทรบอกฉันอีกว่าให้เลิกยุ่งกับเธอ แค่นี้มันก็บอกแล้วก้อยว่าเธอเลือกเขา ส่วนฉันน่ะ คือคนที่เธอไม่ได้เลือก จะให้ฉันคิดยังไงอีกอะก้อย
มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะอาม
เธอไม่ต้องพูดอะไรแล้วก้อย แฟนเธอมานู่นละ
เฮ้ยอามเดี๋ยวก่อนดินายจะไปไหนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่นายคิดจริงนะอามเดี๋ยวก่อนอามอาม
ก้อย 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 ที่ก้อยหมายความว่าไง ตกลงก้อยคบกับมันใช่ไหม ไหนบอกว่าไม่ได้คิดอะไรกับมันไง พอพี่มาขอก้อยคืนดี ก้อยก็ไม่ยอมให้คำตอบพี่นี่ก้อยไม่แคร์พี่เลยใช่ไหม ก้อยเห็นอามาดีกว่าพี่ใช่ไหม
ให้พี่ต้นมาขอคืนดีกับก้อยเพราะพี่ต้นรักก้อยจริงหรือว่าพี่ต้นกลัวว่าจะแพ้อามคะ คนที่พี่ต้นมาขอก้อยคืนดีลามก็มาบอกรักก้อยเหมือนกัน ตั้งแต่วันนั้น ก้อยถามตัวเองมาตลอด ว่าก้อยจะเลือกใคร ระหว่างคนที่มาบอกรักก้อยให้ตัวเองสมหวัง กับคนที่บอกรักก้อย โดยที่ไม่ได้แคร์ว่าก้อยจะตอบหรือเปล่า
นี่ก้อยกำลังจะบอกพี่ว่า ก้อยเลือกอาร์มใช่ไหม ก้อยไม่แคร์พี่จริงๆอ่ะ
นี่พี่ต้นคิดถึงแต่ตัวเองจริงด้วย